อืม
จับหน้าผากดูสิ
ไปแล้วมินน้อยไป
ฮะ
หน้าผากดู
ดูลุงช่างแล้ว ไม่สบายหายหรือยัง
เป็นไงหายยัง
หายแล้วอู้หายแล้ว
น้อยการันตีว่าลุงช่างหายแล้ว
<laughs>
โรงเรียนอ่ะ รถอะไรมารับอ่ะ
นะคะแวะเยี่ยมคนไข้ก่อนไปโรงเรียน
เขาการันตีว่าหายแล้ว
จับหน้าผาก
เออ ไปกันค่ะนู่นนู่นเดินไปทางนู้นลูกมา
ลุงบอลหายยัง
ใช่ค่ะร้านแข็ง
โอเคเดี๋ยวไปใส่ให้ไปใส่ให้ปะ
ค่ะวันนี้ต้อง
เดินไปค่ะ
มาค่ะ
โอ้ไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขายอะไรสักอย่าง
โอเค
ไม่ขายค่ะ เราหามากว่าจะนี้ได้นะ เอฟ ซี เออเราก็เก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานไปนะคะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปใส่กระเป๋าให้นะลูก
ไปใช้เป่าเว
จะ ไม่ขายเฮ็ดอย่างพี่น้อง
ฮะ
ใช้เป่าเว
ต่อให้ถูกเป็นล้านก็ไม่ขาย
เออเดี๋ยวไปใส่ให้ไปลูกปะปะไปกันค่ะ
<laughs>
โอเค
อ้าววันนี้ป้าไปส่ง
อืม ลุงเสือมาอยู่แล้ววันนี้ ลุงเสือกลับบ้านแล้วป้าไปส่ง
ส่งร้านส่งร้าน
บ้านอะไรอ่ะ
จะ ก็กลับบ้านกับลุงเสือไงลูก
กับบ้านอะไรอ่ะ
กับชุรินค่ะ
กับกับบ้านกับกับบ้านกับใครอ่ะเด็ก
กับกับลุงเสือกับกับลุงเสือ เสือกับกับไทเกอร์
จะกินไปด้วย
โอ้ เอฟ ซีมาส่งมินน้อยตั้งเยอะเลยนะลูกนะเนี่ย
อืมไปลูกปะ ไปค่ะ
โอ้
อารมณ์ดีเดินโอ้
ส่งมินนะ
อืม
โหพี่พิว
อืม
อืม เมื่อวานไปรับที่โรงเรียนดีใจมาก
ไม่งอแงแล้ว
เนี่ยแล้วเขาเริ่มชิน
ตื่นเช้ามาอืม
เริ่มรู้แล้วโอ้ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
ใช
อื่ม
เดี๋ยววันไหนเสาร์อาทิตย์ค่อย
ปูยังไปโรงเรียนกับป้าปูยัง
อ่าสวัสดีป้าปุ๊เฮ้ย
อ้าวเอ้ ย เฮ้ย
แยกหมาด้วยหมากำลัง
กัดกันมันหมาเลย
เออ กันมันหมาเลย บอกป้าปุ๊ยังหนูไปโรงเรียนแล้วบอกป้าปุ๊ยัง
ไปโรงเรียนแล้ว
บอกป้าปุ๊ไปส่งไหมป้าปุ๊
ไม่ส่งอะไร
อ่าป้าป้าป้าไปส่งหลานไปส่งหลาน
อ่ะไป
หมดรองเท้าจะหมดตั้งนั้นอ่ะหมดตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปตรงนี้ ไปตรงไหนลูก
นี่ตรงนี้ใกล้กว่าป้านะมันอ้อมดิ
ฮะ
อ้อมเหรอ
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้
มาทางนี้โอ้โห
ไม่ตรงนั้นมันอ้อมตรงนั้นมันอ้อมเด้ ตรงนี้ใกล้กว่าลูกตรงนี้ใกล้กว่า
อ่ะ อ่ะไปตามใจเลย
อ่ะ
จะเดินทางไหนก็ไปเลย
โรงเรียนอยู่ไกลไหมโรงเรียนเหรอคะอยู่เออบ้านม่วงค่ะบ้านม่วงไม่ไกลค่ะไม่ไกล
กระโดด
โรงเรียนเขาสะอาดมากเมื่อวานเนี่ยไปรับโอ้เห็นโรงเรียน น้องมินน้อยนะคะ
ให้ปู่ยัง
แบบโอเคเลยค่ะโอเคเลย
บายปู่กันลูกอ่า
โรงเรียนกันนะคะ เอ
โอ
ออุ้ยน่ะบ๊าย
เฮ้
้
บาย
ยบายบายอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไหว้ปู่ด้วย เอฟ ซี เนี่ยเขาไหว้ตรงจุดตรงนี้ด้วยไปโรงเรียนเขาไหว้ป่ายด้วยนะ มินน้อยไหว้องค์ปู่ใหญ่ด้วยลูกไหว้องค์ปู่ใหญ่ด้วย
เออ
โอ้ย bye bye ไหว้องค์ปู่ด้วยปู่มินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ปู่อวยพรให้หลานด้วย ดาดามาส่งหลานเร็ว
ไปทางนู้นไล่กันกว้าง
วันนี้ป้ามาส่งมินน้อยใช่ค่ะ
ทางโน้นนะแล้วเป็นปูนเราตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย ดอกผักเสี้ยนนี่น่าจะมาหว่านไหมเนาะ
ไป
หว่านตรงโน้นที่เราให้ลุงบอกให้ลุงตีให้หว่าน
ใจ ที่มันชีวิตนะ
คนดีนะมันอยู่ได้นานเนาะ
ใช่ใช่
อะไรนะลูก
สวยเนาะเฮ้ย
เจอก็
เอาปลูกตรงนี้ไหม
ใจ
เนี่ยกระถางออกแล้วเนี่ย
ที่มันชีวิตนะ
เนี่ยด้านหน้าถางออกป้าไปดูดิ
ร้องเพลงเหรอ
เจอ
เออเนี่ย
ใจ
มัน
ไปหว่านต้นใหญ่
ที่มัน
โล่งเลย
ตรงนั้น
ชีวิตนะ
มันโชว์ด้านหน้าไง เออ
ป้าแตนไปไหนอ่ะ
ป้าแตนไปไหน
ป้าแตน
ป้าแตนเปิดมาเปิดร้านกาแฟก่อนลูก
เข้าไปทำงานก่อน
ป้ามาเปิดร้านกาแฟ เดี๋ยวเรารอรถก่อน
เดี๋ยวรถจะมาแล้วเรา
เออเดี๋ยวรอรถก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นกับป้าใหม่
โอ
โอเค้ไหม
แม่พีมัดผมให้หลานสวยมากเลย
เฮ้ยมีดอกไม้สวยเปล่าดอกไม้สวยมีเปล่า
ตอนนี้ดูไปยิ้มไปเห็นถึงความรักที่จะปาดงค่ะ
อุ้ย อะไรกิน อะไรกินยอดไม้เนี่ย
โอ
เออ
้
ตัวด้วงหรือเปล่า
เออป้าคะ
หืม
เออพี่อิสระเลี้ยงกาแฟยี่สิบแก้วหนึ่งพันบาทนะคะ
เป็นกาแฟ
จ้าหนึ่งพันบาท
คุณคุณอิสระนะจ๊ะ
นี่อิสระอยู่ในช่องแอนแอนอย่าลืมบอกดาด้าเด้อ
แต่ต้นต้นคือนี่ใบมันเยอะมากเนาะ
พอดีเพื่อนผ่านดาด้ามานะ
อืม
จ้าจ้าไม่ลืมค่ะ
โอ้ ต้นนี้เนี่ยเหมือนมันลำบากมากเลยนะกว่าจะขึ้นได้มันหักไปรอบนึง
เดี๋ยวดาด้ามาส่งมินน้อยเดี๋ยวบอกเด้อพี่อิสระจ้า
พอขึ้นเสร็จปั๊บมันก็โดนกินยอดหมด
อืม
ต้นนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เอา เปิดประตูแล้วลูกไม่ปิดประตูค่ะ
อ๋อนี่แปดเติมแล้วเหรอ
โอ้โหพนักงานเปิด
<laughs>
พนักงานเปิดประตูมาคนใหม่
อ๋อนี่โล่งแล้ว
บอกแล้วเนี่ย
ไอ้ต้องต้องใช้ต้องเอาไฟมาจุดมันนะตรงนี้น่ะ เดี๋ยวให้แห้งๆก่อน
ค่ะ
มันจะได้
จุด คำๆยังจุดก็ได้ป่ะ
เออ
โอ้ใครช่วยกันรื้อขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็ชุมคอยเหรอ
เราช่วยกันนี่แหละ
เออ
ก็หลายคนแหละทุกคนแหละสวที่นี่
จ้ะ เจอเจอเจอทั้งวิ่งกระจายเลยค่ะ
แตนก็มี
แฟนก็มี
เมื่อวานเมื่อวานโดนแตนต่อย้
ฮะ โอ ยงานเข้าแล้วป้า
ดาด้า ไปใส่ต้นโมกเลย
งานเข้า
ทำผมสวยเลยวันนี้
ไปดูที่รถมายังคะ
พอพอตอนเย็นมาเลิกครูก็ทำผมสวยให้อีก
มายังคะ
เขาก็เลยเคยชินกับการทำผมแล้ว
มายังคะ อย่าไปใกล้มองเห็นเปล่า
แต่ถ้ามองโอ้ยเด้งซ้ายเด้งขวาอยู่
จ้าคุณนะคะ จ้า ก็สร้างบ้านยัง
ยังไม่มาโอเคโอเค
เอ๊ะทำไมวันนี้รถถึงมาช้าจังเลยวันเนี้ย
ยังไม่มา ฮะ
ทำไมรถมาช้าจังเลยวันเนี้ย
นี่ค่ะสวก็น่ารักนะคะมาส่งวันนี้ป้าก็มาส่งหลานด้วย
อะไรเนี่ย แอดมินน้อยมารอตั้งนานแล้วรถก็ช้าช้านะมินเนาะ
นะนี่
มินน้อยมารอแต่ช้าทุกวันเลยนะเนี่ย
ใช
รถติดช้ามากเลย
่ ยังไงลูก
คนเขาก็อยากไปโรงเรียนรถก็ไม่มารับสักที
คุณยิงออนนะคะคุณ
ยังไงปวดท้องเหรอ
ทำไมเขาถึงนี้เพราะว่าเขากลัวว่าเบ๊จะไม่อยู่
เดี๋ยวมาหาปะปูนะปะปูซื้อมาให้แล้ว
โอ้ปะปูซื้อมาแล้วโอเค
ไม่เจอเบ๊นี่คือความรู้สึกของเขา
เมื่อวานนี้กินอะไรนะสมูทตี้
เบ๊อาจจะมา
อืมสมูทตี้อร่อยเลยใช่ไหมลูกเมื่อวานนี้อุ้
ส่งชุด อะไรประมาณนี้
ย
แต่ไม่เจอเบ๊
กลับมาแล้วเปลี่ยนชุดแล้วก็มาหา
ใช่อืม ยังไม่มาลูกยังไม่มา
รู้ไหมขนาดเมื่อคืนน่ะนอนดูหนังนอนไปนอนมามันเบ๊บปาก
ฮะ
นอนเล่นอยู่ที่บ้านน่ะ
เบ้
เราก็กลัวหลานหลานโดนยุงกัดแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีแม่อุ่นมุมอ่ะพี่แอนซื้อให้หน่อย
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยน่ะน่ะน่ะ
บ๊ายบายลูก
นี่นะ bye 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 มาแล้วค่ะ
มินน้อยก่อนไปทำภารกิจนะคะ
อืมไปแล้ว
มินน้อยนะคะ
ไม่คือเขาเขาจะใจแบบ ถ้าแม่พี แม่พีกลับกลัวกลับมาแล้วไม่เจอแม่พีไง
อืม
อ่าคือใจเขาจะคิดอย่างนั้นนะ
เขากลัวในใจกลัวว่าเบ๊ะจะกลับบ้านกกอก
ใช่
กลัวว่ากลับมาแล้วไม่เจอ
อืมนี่คือตอนที่ขึ้นรถ bye bye ค่ะ นะถ้าขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะไม่ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามีเพื่อน
เราก็
อ่ะ จ้ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ของเรานะคะ
ขอบคุณค่
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็
ะ
นี่นะคะ
มา
โอเคนะคะแล้วก็
ไป
จัดการเจ้าสิ่งนี้นะ
ไปกัน
นี่นะคะ
คะ
นะ
ว่าเราจะเอาไปทิ้งไหนนะคะ
โอ
อืม
้
แล้วก็เพื่อนๆมาช่วยกันจัดการ
บอกได้นะเดี๋ยวเอาใบเงินใบทองมา
เฮ้
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะเอายัดเข้าไปทำปุ๋ย
ไม่ลุลุงบอกว่า
ป้าบอกแบบนี้
ไม่ไม่แบบไหน
ป้าบอกว่า
ให้ทำเป็นปุ๋ยคือ
สับ อ๋อ
เออ
เออตอนเย็นๆเราก็
เย็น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 
เราก็ค่อยๆเอาอันนั้นไป
จ้า
อ๋อโอ
อืม
ลุงช่างดีขึ้นหรือยังคะ
เคถนัดมาก บอกดา
<laughs>
คุณดวงพรสวัสดีค่ะคุณวัชริกรสวัสดีแอนนะคะ
ด้า
ขอบคุณมาก
ป้าบอกว่าทำปุ๋ยไว้ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะลุงเสือไม่
อืม
เออ
อยู่
แล้วเวลาเราปลูกมันจะได้งามแกบอกงี้
จ้าบอกดาด้าเลย
เราก็ ถ้ามันกองใหญ่เราก็ขยายขยายลงไปไม่ได้
อันนี้ถนัด
ถนัด <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา
นะคะ เราจะ
อืม
ย่อยสลายให้เป็นปุ๋ยภายในพริบ่ตานะคะ
ใช ไป
เอฟ ซี
<laughs> งานนี้ดาด้าถนัด
เรื่องนี้ งานนี้ดาด้าถนัดมาก
โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยงานปุ๊นะคะทุกคน ไปนี่นะคะ นี่ก่อนไปนะคะมินน้อยก็โอ้ไหว้ปูด้วยนะคะ แล้วก็ไหว้ปูสองที่นะคะ ปูองค์เล็กปูองค์ใหญ่นะคะ นี่ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า จะเริ่มนะคะ คุ้นเคยแล้วนะว่าเออวันนี้ต้องไปโรงเรียนนะ แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะแบบนี้แม่เบ้นจะพาหนูไปไหนไปโรงเรียน เขาก็ไม่งอแงแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะก็จะเริ่มชินกับการที่ต้องมีหน้าที่ทุกวันก็คือไปโรงเรียนนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือหยุดนะประมาณนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ